เพราะว่าคันเฮาปล่อยมันไปมันก็สิ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ตายจักตัว นี่ครับ เฮาต้องฟ้าวยามแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ อยู่ในฮ่มพร้อม บ่ตายจักตัวเลยเพีย โอ้ย สุด อย่างนี้ก็โอเค สุดยอดคือเก่าครับ นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ ทางแชนแนลเฮาพี่น้อง คนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าครับผม อู้ มื้อนี้บรรยากาศฝนสิตกแล้วพี่น้อง ฝนสิตกแล้วครับ บ่ายโมงแล้วฝนสิตกแล้ว ก็เลยสิพาเอฟซีมาเอาถังน้ำเฮามาดักคือเก่าครับ มื้อนี้เอามาสี่ถังครับ สี่ถังคือเก่าครับผม เดี๋ยวผมใส่เหยื่อแล้วผมสิลงไปหย่อน <coughs> ตอนนี้น้ำมันลงพี่น้อง แต่ว่าผมสิไปใส่รอน้ำ ใส่ไว้นำคลองเนี่ย ทำคลองที่มันไหลครับ แต่ว่าน้ำบ่ทันได้มี รอน้ำมันยิงขึ้นมาพี่น้อง ผมสิใส่ดักรอไว้เลยครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อน ข้าวเจ้าคลุกกะปิ ลำอ่อนขั่วคือเก่านะครับ เดี๋ยวเฮาสิใส่เหยื่อไว้พี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับพี่น้องผม ติดตามกันไปเรื่อยๆ กับบรรยากาศการหาปลาซิวเฮา <laughs> มื้อนี้ผมสิหาปลาซิว ผมสิพยายามหาคัดเอาตัว เทออกแล้วผมสิคัดเอาตัวใหญ่ๆ มันไปปล่อย ไปเลี้ยงพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาเอาไปปล่อยไว้อ่าง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหม่องที่ผมเฮ็ดอ่างปลาที่เอาไปปล่อยพี่น้อง ว่ามันสิสำเร็จบ่ เฮาสิทดสอบเลี้ยงลองเบิ่งครับ เห็นเพิ่นเลี้ยงปลาซิวขาย <laughs> โอ้ย เราสิลองเบิ่งพี่น้อง เราสิลองเบิ่งนี่ครับ ใส่เหยื่อแบบนี้เลยพี่น้อง แบบเก่าเฮานี่แหละนะครับ ใส่แบบเก่าเฮานี่แหละ ตอนนี้น้ำมันลงพี่น้อง ลงหลายครับ แต่ว่าผมสิใส่รอน้ำ สิเป็นจังใดบุมื้อนี้ ใส่รอน้ำเด้อพี่น้อง คลองมันลงบกลงไปแล้ว เลิกแฮง ปลาก็สิบ่ใคร่หาวพร้อม เพราะว่าบรรยากาศฝนสิตกแบบนี้มันสิบ่ใคร่ อันนี้เท่าใดแล้ว นี่ครับ ผมสิใส่ นี่ครับ น้ำอ่างน้อยๆ น้ำมันไหล น้ำอ่างน้อยๆ นี่เด้ อ่างบ่ใหญ่เด้ นะครับ น้ำก้นท่อน้อยๆ จังซี่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ น้ำสิบ่ค่อยหลายครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ ผมสิลงไปใส่ครับ น้ำสิบ่ค่อยหลายเด้ น้ำน้อยๆ เนี่ย น้ำน้อยๆ นี่แหละ ใส่รอน้ำ ใส่รอน้ำขึ้นมาพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันจะขึ้นมาอยู่ ใส่รอน้ำ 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 โอ้ ฝนก็คือสิตกนี่ไหม ใส่ถิ่มไว้นี่เลยครับ หลังหนึ่ง ใส่รอน้ำพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีปลาบ่ ใส่รอน้ำ รอน้ำ เดี๋ยวน้ำมันก็มาเอง โอ้ มด มด มดหลาย ใส่รอน้ำ ใส่รอน้ำ ปล่อยไว้นี่เลยพี่น้อง ถ่าน้ำมา ใส่ถ่าน้ำมา มีปลาซิวน้อยแล่นอยู่ <laughs> ใส่ถิ่มไว้รอน้ำ บ่ฮู้ว่าสิได้ <laughs> บ่ได้นะพี่น้องเอ้ย ใส่เสี่ยงๆ ไว้ครับ วัดดวง ว่าน้ำมันลง มันสิบ่คือตอนน้ำขึ้นเด้ น้ำลง เอ้ย เหลืออีกสามหลังครับนี่ สามหลัง มันจะไปใส่หม่องพุ้นเลย มื้อนั้นเอาถังใหญ่มาใส่มื้อนั้นได้อยู่ เดี๋ยวผมสิไปใส่หน้าท่อหม่องพุ้นเลยครับ ใส่ถิ่มไว้ โอ้ พี่น้อง เริ่มมีแดดแจ่มออกมาแน่แล้วเว้ย <laughs> เริ่มมีแดดสีแจ่มๆ ออกมาแน่แล้ว แดดตรงนี้แล้ว เริ่มมีแดดแน่แล้ว เริ่มมีแดดออกมาแน่แล้ว ไป โอ้ นี่ครับ เริ่มมีแดดแล้วครับเนี่ย มีแดดส่องออกมาแน่แล้ว แบบนี้ดีไป ถ้ามันแดดแจ่มๆ มันสิมีปลาซิวหาวอยู่พี่น้อง ถ้าแดดแจ่มๆ นะ ถ้าแดดมันออกมาแบบนี้มันสิใส่ถืกดีอยู่ นี่ครับ ผมสิลงไปใส่ในอ่าวนี่เลยพี่น้อง น้ำน้อยๆ นี่ ผมสิใส่ไว้นำน้ำมันสิไหลไปนี่แหละ เนี่ย นี่บ่ ปลาซิวแล่นเป็นหมู่เป็นหมู่ทำไมพี่น้อง ปลาซิวแล่นเป็นฝูงเป็นฝูงเลย เห็นบ่ เดี๋ยวครับ ปลาซิวแล่นอยู่ เดี๋ยวผมสิใส่รอ ใส่รอน้ำขึ้นครับพี่น้อง แล้วน้ำมันก็สิขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ น้ำสิขึ้นมาหลายเลยนะครับ น้ำสิขึ้นมาเรื่อยๆ เลยครับ ผมสิใส่รอนี่เลยพี่น้อง ปลาซิวมันแล่นอยู่พี่น้อง แล่นยากๆ อยู่ เดี๋ยวผมสิใส่รอปลาครับ ใส่รอปลา รอน้ำ น้ำมันอีกประมาณ 2 ชั่วโมงสิเต็มเลยครับ แถวนี้นะครับ มันสิเต็มเลย อีกประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้น มันสิเต็มเลยครับ น้ำแถวนี้สิเต็มเลย เดี๋ยวผมสิใส่ดักไว้นี่เลยพี่น้องเนี่ย ใส่ดักไว้นี่เลยครับ ใส่รอ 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 ใส่รอน้ำ ใส่รอน้ำ นี่ใส่รอน้ำไว้นี่เลยพี่น้อง นี่ครับ ใส่รอน้ำพี่น้อง มันสิไหล <laughs> เดี๋ยวน้ำมันก็ขึ้นมานี่แหละพี่น้อง น้ำมันสิขึ้นมานี่แหละ เอาใส่รอน้ำไว้ ใส่นี่เลย รอน้ำครับ เพื่อ นี่ผมใส่ไว้นี่อีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยวน้ำมันก็จะขึ้นมาพี้เลยพี่น้อง น้ำมันจะขึ้นมาพี้เลย ปลาซิวแล่นอยู่ ปลาซิวมันแล่นนำร่องน้อยๆ น้ำน้อยๆ นี่นะ น้ำน้อยๆ มันแล่นมาบักหลายเลย น้ำน้อยๆ มาใส่รอน้ำนี่พี่น้อง จักสิเป็นจังใด <laughs> ใส่รอน้ำ แล้วน้ำมาพุ้นแล้วผมสิยาม <laughs> ใส่ดักไว้รอน้ำเลย น้ำมันมาผมยังสิยามครับ ช่วงนี้น้ำมันสิขึ้นเด้อพี่น้อง มีแต่สิขึ้นอย่างเดียวเลย มันสิบ่ลงครับ เดี๋ยวผมหาหลักไปสักไว้ก่อน แล้วน้ำขึ้นแล้วมัน น้ำไหลมันสิพัดกระติกผมไป ต้องหาไม้ไปสัก สักหลักไว้ครับ นี่ ใส่ซี่นี้เลยครับหลังหนึ่ง ใส่ไว้นี่เลยหลังหนึ่ง เสียบไปก่อน นี่ครับ ใส่ปลาซิว ใส่ปลาซิวรอน้ำพี่น้องบาดนี้ พี่น้องว่าสิได้บ่ <laughs> ดักปลาซิวรอน้ำ รอน้ำมา น้ำบ่ท่วมฮอดก็นี่เด้นี่ ใส่ถิ่มไว้พี่น้อง แต่ว่าแดดร้อนๆ จังซี่ เอาไว้โดนบ่ได้เด้ เนี่ย ใส่นอนไว้นี่เลย น้ำหน่อยเด้อพี่น้อง จักสิเข้าบ่เข้า ฮอดบ่ท่วมบัดนี้แหม พุ้นน่ะปลาซิวแหม มันแล่นยาบๆ อยู่แหมพี่น้อง ปลาซิวแหม บ่ฮู้ว่าสิเข้าบ่เข้าเพีย มันสิแล่นนำร่องน้ำเห็นบ่ นี่ครับ ปลาซิวมันสิแล่นนำร่องน้ำเลยพี่น้อง นะครับ มันแล่นมานำร่องน้ำเลย นี่ครับ อย่า แล่นนำร่องน้ำขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าผมสิดัก ใส่ดักรอน้ำ ดักรออันนั้นครับ รอน้ำขึ้นครับ ดักปลาซิวรอน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่ามันสิเป็นจังใด คือบ่ไปดักหม่องน้ำหลายๆ ว่าติ หม่องน้ำหลายๆ น้ำบ่ไหลบ่แล่น ปลาซิวมันก็บ่ซุ่มซะแล้ว กอมันนี่พี่น้อง ปลาซิวมันบ่ซุ่มแหม มันก็เลยได้มา แล้วผมมีสี่อ่ะ อีกหลังหนึ่งครับ อีกหลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่ง โอ้ แดดออกมาแล้วพี่น้อง เริ่มมีแดดแน่แล้วครับ เริ่มมีแดดแน่แล้ว เริ่มมีแดดแน่แล้ว ดักปลาซิวถ่าน้ำ เดี๋ยวน้ำมันก็ยื่นขึ้นมาเอง น้ำยื่นขึ้นมานี่มันก็ได้ที่แล้ว ไป เนี่ย มีแล่น ช่วงแล่นอยู่เด้อพี่น้อง มีแล่นนำอยู่นี่ นี่ครับ มีแล่นอยู่ โอ้ อยากมีแล่นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาดักรอน้ำ ดักรอน้ำครับ ดักรอน้ำพี่น้อง เอานี่ออกจักหน่อยกัน เอาแหออกก่อน เนี่ย รอน้ำ <laughs> ดักปลาซิวรอน้ำ เอา พี่น้อง รอน้ำ รอน้ำ พี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่ครับ รอให้น้ำมันขึ้นมาพี่น้อง หนึ่ง สอง สามหลังเนี่ย โอ้ หลังนี้ใส่ไว้พุ่น หน้าท่อพุ่นครับ เนี่ยน้ำมันขึ้นมาสิขึ้นเพื่อรอหลักนี่ล่ะ ขึ้นไปในป่านี่ครับ น้ำมัน ตอนนี้คือมันบ่มีน้ำ น้ำมีหน่อยๆ น้ำมีหน่อยๆ เดี๋ยวมันก็สิ น้ำขึ้นก็สิไหลไปพุ่นละครับ ใส่หากระติกเฮาพุ่นละ หากระติกเฮาเลย <laughs> พี่น้อง ดักปลาซิวรอน้ำครับ เดี๋ยวเฮามาจั่งมาลุ้นกัน ผมรอให้น้ำขึ้นยามใดผมจั่งสิมายามครับ ปล่อยไว้จั่งซี้เลย ให้น้ำมันขึ้นเลยพี่น้อง ปล่อยให้น้ำมันขึ้นหลายๆ ครับ ปล่อยให้น้ำมันขึ้นมาเลย เดี๋ยวเฮาไปจั่งสิมายามกันครับ อู้ หลังนั้นเข้าแล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ผมพาไปเบิ่ง เฮาที่เฮาดักไว้ทีแรกอะ เสียงมันเข้าบุ้มบั้มบุ้มบั้มบุ้มบั้มอยู่พี่น้องครับ เสียงปลามันเข้าครับ เสียงปลาเข้าบุบบับบุบบับอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ เสียงดิ้นเข้าแล้ว เสียงมันแล่นเข้าแล้ว เนี่ย ครึ้มนี่เหรอ เฮ้ย ฝนก็สิตกอีกแล้ว เอาพี่น้อง บัดนี้เฮาสิไปยามพี่น้อง หลังจากที่เฮาใส่รอน้ำ น้ำมันขึ้นแล้วพี่น้อง แต่ว่าหลังอยู่ตรงนี้บ่ถืกแหม นี่ครับ หลังอยู่นี่บ่ค่อยมีปลาซิวครับ หลังที่ผมใส่หลังแรกอยู่นี่ครับ ผมเลยกู้ไปใส่นำหมู่เลยนะครับ ใส่อยู่นำกันพุ้นเลยสี่หลังครับ ไป เดี๋ยวเฮาไปยามกัน เดี๋ยวผมสิเทใส่กระคุ เทใส่คุแล้วผมสิเอามาคัดเอาโตมันบ่ตายครับ เดี๋ยวผมสิเอาไปเลี้ยงนำ ไป เอฟซีครับ ไปติดตามนำกันครับ ว่าเฮาสิได้บ่ได้ครับ หลังจากที่เฮาถิ่มไว้ ว่ามัน 45 นาทีแล้ววะ ถิ่มไว้โดนแล้ว ทีแรกก็คือจั่งฝนสิตก ฝนตกรินมาเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ บัดนี้แดดออกอีกแล้ว แดดออกแจ่มๆ อีกแล้ว แต่ว่ากู้ดีกว่า เพราะว่ามันอยู่กลางแดด กลางๆ ครับ ย้านมันตายพี่น้อง ย้านปลาซิวตายครับ เดี๋ยวผมจะกู้เอา เดี๋ยว อู้ น้ำขึ้นแล้วพี่น้อง น้ำขึ้นคักแล้ว เดี๋ยวผมเอาแนวมาปิดกันบ่ให้ปลาซิวโดดออกก่อน มา อู้ น้ำขึ้นเต็มเลยพี่น้อง ผมใส่รอน้ำได้ผลอีหลีวะ เดี๋ยว นี่แซ่บพี่น้อง น้ำขึ้นเต็มเลย ใส่รอน้ำ หลังจากที่เฮาใส่ว่ามันอยู่ ว่ามันบ่มีน้ำ บ่แม่นเด้บาดนี้ น้ำเต็มเลยพี่น้องบาดนี้ โอ้ย น้ำบักหลายเลย นี่แม่นนี่ นี่ลุยน้ำลงไปเอาได้บาดนี้ นี่ลุยน้ำลงไปเอาครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนพี่น้อง หลังนี้ตอนเฮาใส่บ่มีน้ำเด้นี่ ตอนใส่ เนี่ย ตอนใส่บ่มีน้ำเด้พี่น้อง แต่ว่าเสียงปลา มีเสียงปลาเข้าอยู่ เสียงปลาโดดอยู่ เดี๋ยวผมยามหลังนี้ก่อน นี่ครับ ปลาโดดอยู่ครับ ตบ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 อยู่ นี่ครับ มาเบิ่งนำกันพี่น้องบาดนี้ ใส่รอน้ำได้ผลเป็นไง ใส่รอน้ำ <laughs> ใส่รอน้ำนี่ลุยน้ำลงไปเลยบาดนี้ <laughs> นี่เฮาใส่รอน้ำ โอ้ มันจะตัวใหญ่ไหม แล่นไหม โอ้ ใส่น้อง ใส่รอน้ำ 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 โอ้ ได้ผล ได้ผล <laughs> ได้ผลครับ ใส่รอน้ำเลย ใส่รอน้ำนี่ได้ผลอีหลี เดี๋ยวเอาเข้าออกก่อน เดี๋ยวเข้ามันสิแล่นลงไปในถังเนี่ย มันต้องเอาออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิแล่นลงในถังครับ เสียเวลาตรงนี้หน่อยนึง เพราะว่าคันเฮาปล่อยมันไปมันก็สิเข้าไปในถังครับ เอาออกให้ปลากิน ปลาซึ่งมันแล่นอยู่นี่แหละ กินเลย เอา โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ตายจักตัว นี่ครับ เราต้องฟ้าวยามแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ อยู่ในฮ่มพร้อม บ่ตายจักตัวเลยเพีย โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง เข้าหลายคักครับ เห็นเอฟซีเห็นบ่ครับนี่ เข้าหลายคักครับ มีแต่แนวเดียวเลยพี่น้องเพีย บาด กำขมอมเลย เต็มนี่เลยครับ เดี๋ยวผมต้องเทเส เดี๋ยวผมจิเอาไว้ในนี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องไปเทเนาะ เดี๋ยวมันสิตายไหม ย่านมันตายเด้ มันหยังเลย วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งหลังนั่นก่อน นี่ครับ ผมสิวางไว้นี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอามาเทใส่คุ หลังนี้ก็ทรงดิ้นอยู่ ทรงดิ้นอยู่ ทรงดิ้นอยู่หลังนี่ ไปเบิ่งกัน น้ำบ่มีเด้อตอนนี้ เมื่อกี้น้ำบ่มีเด้อครับนี่ ผมใส่แล้วผมก็รอน้ำแหม เพราะว่าผมฮู้ว่าน้ำมันสิขึ้น ผมก็เลยใส่รอน้ำเลย โอ้ หลาย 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 แตกสุดๆ สุดๆ เลย พู้นน่ะ แตกสุดๆ เลยพี่น้อง แตกสุดเลยครับ เดี๋ยวๆ ผมย่านมันตาย ผมเนี่ยบ่แน่ ผมอาจสิเอาใส่ในนี่ไปเลยก็ได้ ถ้าใส่ในนี่ไปก็ย่านแต่มันตายนะ เทใส่คุมันก็ตายไหม เพื่อสิฮอดบ้านนะ นี่อาจจะใส่ถังไปครับ อาจจะใส่ถังไปนะครับนี่ มันแล่นมา เอา กินเหยื่อซะ เอาเหยื่อไว้ให้มันกินเลย เหยื่อไว้ให้มันกินเลย ล้างเข้าออกดีๆ กันพี่น้อง แล้วเข้ามันสิลงไปในถัง ยามเฮาจับง่ายขึ้น อึ๊บ โอ้โห สดสด สดสดใหม่ๆ สดใหม่ๆ เลยพี่น้อง โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอดเลย นี่ สดใหม่ๆ สุดยอดเลยครับ เอฟซี พี่น้องครับ นี่ครับ มีแต่แนวเดียวเลย อ้อยจ้อยเลย ทีแรกผมว่าสิเท ผมสิบ่ทันเทว่ะ เดี๋ยวผมสิเอาขึ้นไปไว้ก่อน เอาขึ้นไปไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเททีหลังว่ะ โอ้โห เดี๋ยวค่อยเททีหลัง ผมเอาขึ้นไปไว้เทิงๆ ก่อน คาถังไปเลย โอ้ บ่ตายนะ บ่ตาย อันนี้บ่ตายจักโตเลยพี่น้อง อันนี้บ่ตายจักโตเลย นี่นะ แต่ละถังนี่ แต่ละถังนี่ สุดยอดเลย ทีแรกว่าสิเอาคุมาเทเด้พี่น้อง เดี๋ยวบ่ทันได้เทครับ บ่ทันได้เท เดี๋ยวขึ้นยามนั้นขึ้นเท เดี๋ยวเบิ่ง ซ่อมเบิ่งว่ามันตายบ่ ถ้าเท นี่ถ้าบ่เทนี่ก็ ครับ แต่ละหลังพี่น้อง เข้าบักหลายเลยเด้ เข้าบักหลายเลยครับ แต่ละหลังเบิ่งดู อู้ กำกระหม่อมเลย นี่ก็โตงามๆ ใหญ่ๆ นี่โตใหญ่ๆ งามๆ ครับ เดี๋ยวผมพยายาม อีกสองหลังครับ มันมีสี่หลังพี่น้อง อีกสองหลัง อีกสองหลัง โอ้ หลังนี้น้ำไหลน่าสิบ่เข้า น้ำไหลแฮงที่ผมเอามาใส่ทีหลัง น้ำมันกำลังขึ้นครับ มันสิไหลแฮง นี่ครับ หลังนั้นสิเข้าอยู่ หลังนี้บ่เข้านะ หลังนี้บ่เข้า น้ำมันไหลแฮงพี่น้อง น้ำมันขึ้น น้ำไหลแฮง ตอนนั้นผมเอาถังใหญ่มาใส่นี่แหละ มันน้ำบ่ไหลเด้ น้ำบ่มี นี่ โอ้ มันนี่น้ำขึ้นแล้ว เราต้องฟ้าวยาม มันซั่นสิยามบ่ได้เด้พี่น้อง คันบ่ฟ้าวยาม นี่น่ะ เสียงตบตับตบตับอยู่ เดี๋ยว ผมย่านแต่อันนี้ล้ม โอ้ น้ำลึก น้ำลึกพี่น้อง มา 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 โอ้ ดิ้นพวดพวด สวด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  ขอล้างเข้าออกจักหน่อยกันเด้อ แต่เข้ามันสิแล่นลงในหั่นครับ ตึก โอ้ บ่หลายปานใดพี่น้อง โอ้ โดดออก โดดออก หลังนี้บ่หลายปานใดครับ โตบ่ค่อยใหญ่แหม แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ โอเคอยู่ครับ อาจจะบ่หลายเท่าสองหลังนั้น อู้ หลังนั้นนี่น้ำไหลแฮง กระติกมันแล่น มันบ่คือดอก หลังนั้น กระติกแล่นพี่น้อง น้ำไหลแฮงแล้วกระติกมันแล่นนะครับ หลังนั้นคือบ่ค่อยติกแล่นครับ นี่เอฟซีครับ โอเค เดี๋ยวเอาหลังนี้ขึ้นไปไว้ก่อน เดี๋ยวสิลงมายามหลังนี้ครับ โอ้ น้ำมันไหลอ่ะ น้ำไหลแฮงไหม น้ำไหลแฮงพี่น้อง กระติกมันสิบ่อยู่หม่องเก่า มันสิแล่นหน้าแล่นหลัง มันบ่นิ่ง กระติกบ่นิ่ง โอ้ กระติกบ่นิ่งครับ มีปลาพอโตบ่ เอ้ย มันติกบ่นิ่งพี่น้อง เอ้ย เสียดายแต่ว่า มีแต่ตัวใหญ่ๆ อยู่ บ่หลาย ติกมันบ่นิ่ง ติกมันแล่นไปแล่นมาแล้ว มันแล่นไปแล่นมานี่ปลาสิบ่ใคร่เข้าครับ เพราะว่าง่ามันทางใต้มันสิบ่นิ่ง มันสิแล่น ปลามันก็แล่นวนไปนำไอ้ง่ามันซื่อๆ ไปนำกวดน้อยนี่ครับ ปลามันก็สิ มันบ่นิ่ง มันสิบ่ได้เข้าบ่ได้ น้ำมันสิพัดติ่งไปติ่งมานะครับ ไส้มันนี่ ตัวง่ามันนี่ ติ่งไปติ่งมา มันสิบ่เข้าเลยแหละ ถ้ามันเฮ็ดให้มันติ่งไปติ่งมา <laughs> มีอยู่สามสี่ตัว สามสี่ตัวนึงอันนี้ มันอยู่น้ำไหล เออ นี่น้ำไหลพี่น้อง น้ำมันไหล น้ำไหลไปไหลมาแหม ติ่งไปติ่งมา บ่เข้าเลย อันถ้ามันบ่นิ่งมันสิบ่เข้าพี่น้อง ครับ แต่ว่าสามหลังก็โอเคอยู่ หลังนี้เอาย้ายมาใส่ทีหลัง มันบ่นิ่ง ใส่ทีหลังมันบ่นิ่ง โอ้ พี่น้อง สุดยอดเลย สองหลังนี่สุดยอดเลยครับ แต่ว่าผมว่าสิบ่เทมันสิตายบ่วะ เอานี่ขึ้นใส่รถไปเลย ไปเทใส่อ่างอยู่บ้านไหม นะครับพี่น้อง มองดู เดี๋ยว แต่ละหลังนะพี่น้อง มองดู อุ้ย เข้าหลายคักครับ หลังนี้ก็หลาย หลังนี้ก็หลาย หลังนี้ก็โอเค นี่ สุดยอดคือเก่าครับ นี่ครับ สุดยอดครับ แต่ละหลังเข้าสุดยอดเลย แต่ว่าผมสิเอาแบบนี้ใส่รถไปเลยครับ ผมย้านมันตาย สิตายบ่ซั่นเด้ ผมสิฟ้าวไปเทอยู่บ้านนะ นี่ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์กันคือเก่าพี่น้อง ขอบพระคุณมากมายที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดคือเก่าครับ คลิปนี้ก็ได้ แต่ละหลังเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งหลังนี้เด้อ พุ้นน่ะ แต่ละหลังครับ นี่หลังนี้บ่เท่าใด แต่ว่าก็หลายอยู่ อีกหลังหนึ่ง หลังนี้สิบ่ เข้าบ่ค่อยหลายครับ เพราะว่าผมย้ายมาทีหลัง หลังนี้ก็เข้าอยู่ หลังนี้ก็เข้าอยู่ครับ นี่ครับ หลังนี้ก็ได้ที่คือกันครับ หลังนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ที่คือกันนะ หลังนี้ก็หลายอยู่ครับนี่ หลังนี้คือย้ายมาทีหลังหมู่ครับ อีเขาอยู่ 10 กว่าตัว น้ำมันไหลแฮงนะครับ สามหลังนี่โอเคเลยครับนี่ สามหลังนี่สุดยอดเลย แจ๋วเลยครับ สามหลังนี่แจ๋วเลยครับนี่ <laughs> มีแต่บักเขาหลายๆ ครับ แต่ละหลังครับ อันนี้ครับพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ทางแชนแนลเฮาคือเก่าครับ คนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวเฮาสิไป ผู้ใดอยากดักปลาซิว หาปลาซิวแบบง่ายๆ ครับผม อย่าพลาดทางช่องเฮา แชนแนลเฮา คนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ ขอบพระคุณมากมาย รักกันยาวๆ ไปครับ ไปติดตามตอนกลับบ้านกันเลยพี่น้อง ผมสิยกอันนี้ไปขึ้นรถไปแล้ว ผมก็สิไปเบิ่งกัน ติดตามกันตอนเฮ็ดอยู่บ้าน แล้วก็ลากันเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง บ่ตาย บ่ตายครับ เดี๋ยวผมสิยกไปใส่อ่างเลยครับบัดนี้ เนี่ย บ่อที่ผมเฮ็ดไว้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอาลงมาปล่อยเลยพี่น้อง <laughs> บ่ตายนะ ดีดีดีนะ แต่ผมใส่กะคุมามันสิตายเด้ แต่ใส่ถังนี่มาบ่ตาย เนี่ย นี่ครับ บ่ค่อยตายพี่น้อง ตัวใดตายเดี๋ยวเฮาจั่งตักออกครับ ตัวใดบ่ตายเฮาก็สิปล่อยเด้ มา เฮาสิเอาลงไว้ในอ่างเลยพี่น้อง นี่ครับ ตัวใดมันตายเฮาจั่งสิเอาออกทีหลังเนาะ ครับ ตัวใดตายเฮาจั่งสิออกทีหลัง เอา ปล่อยลงในนี้เลย เอา จั่งซี้เลยครับ สิมีตัวตายอยู่ แต่ว่ายังบ่หลายครับ เดี๋ยวมันฟูขึ้นแล้วผมจะเอาออก สำหรับตัวตาย ตัวใดตายเฮาจั่งสิฟูขึ้นเฮาจั่งสิเอาออกครับ เนี่ย ตัวตายนี่ครับ เดี๋ยวเฮาจั่งสิมาเอาตัวตายออกนะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ดีๆ ครับ แบบนี้บ่ตายครับ ปลาบ่ตาย ใส่อันนี้มา ดีๆ เดี๋ยวตัวตายเฮาจั่งสิ เอาใส่คุมาตายไหม ใส่นี่บ่ตายครับ นี่ เยี่ยมมากเลย จะได้ตาย เฮาจั่งสิเอา นี่มันฟูขึ้นนี่ครับ ผมสิเอาน้ำมาตักออก ก็สิมันฟูเนาะ นี่ครับ มันจะมีอยู่ ตัวตายอยู่น้อยเดียวครับ ฟูขึ้น ซุมพุ้นบ่ตายจักตัว แล่นเข้าลงพุ้นเบิดเลย เดี๋ยวผมสิเอาอันนั้นมาเทออกครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวผมสิเอาไอ้คุมาจับตัวตายออก นี่แหละพี่น้อง มาทดสอบเลี้ยงเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกัน ขอบคุณมากมายครับ